เปิดภาพจริง สิบสอง จักรพรรดิราชวงศ์ชิง อึ้งในพระพักตร์เฉียนหลง ไม่แปลกที่ สามพัน นายกำนันต้องแย่งชิง รู้จักคังซีเฉียนหลง เฟื่องฟู ยุคทองของราชวงศ์ชิง ที่รุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ราชวงศ์ชิง คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถือเป็นราชวงศ์ศักดินาสุดท้ายในประวัติศาสตร์จีน โดยมีระยะเวลาการปกครองยาวนานเกือบสามศตวรรษ รวมทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบหก ปี ภายใต้การนำของราชวงศ์นี้ ประเทศจีนได้ก้าวขึ้นเป็นชาติที่มั่งคั่งและรุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในโลกในยุคนั้น โดยมีร่องรอยของการขยายอาณาเขต และการเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างน่าทึ่ง
ในยุคราชวงศ์ชิง อาณาเขตของจีนได้ขยายใหญ่ขึ้นถึง สาม เท่าตัว ครอบคลุมพื้นที่กว่า ห้า ล้านตารางไมล์ ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิ นอกจากนี้จำนวนประชากรยังเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด จากประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคน เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคน ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงเสถียรภาพและการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมที่ยอดเยี่ยม ราชวงศ์ชิงยังได้สร้างสรรค์ผลงานด้านวัฒนธรรมและศิลปะที่อุดมสมบูรณ์ และมีความหลากหลายอย่างยิ่ง ตลอดระยะเวลาเกือบ สามร้อย ปี ราชวงศ์ชิงมีจักรพรรดิรวม สิบสอง พระองค์ ภายใต้ สิบสาม รัชศกที่แตกต่างกัน จักรพรรดิแต่ละพระองค์ล้วนมีความผูกพันกับช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ที่มีความผันผวน และมีพระราชกรณียกิจที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์สำคัญ
ในบรรดาจักรพรรดิทั้งหมด สามพระองค์ที่ยิ่งใหญ่ คือจักรพรรดิคังซี จักรพรรดิยงเจิ้ง และจักรพรรดิเฉียนหลง ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ช่วงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดของราชวงศ์ชิง ยุคนี้ได้รับการยกย่องในประวัติศาสตร์ว่า คังเฉียนเฟื่องฟู หรือคังการถึงเท ถือเป็นหนึ่งในยุคที่รุ่งโรจน์และมั่งคั่งที่สุดของราชวงศ์ศักดินาตลอดประวัติศาสตร์จีน เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับผู้ปกครองที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ ภาพวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ของจักรพรรดิชิงทั้ง สิบสอง พระองค์ จึงได้รับการฟื้นฟูด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ สมัยใหม่ เพื่อเผยให้เห็นถึงพระพักตร์ที่สง่างาม และอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์
อ้ายซินเจินหลัว นู่เอ๋อฮาชื่อ หรือที่รู้จักกันในพระนามเทียนมิ่ง ประสูติเมื่อปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทรงเป็นผู้สืบเชื้อสายของชาวนิวเจิน พระองค์คือบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ทรงรวบรวมชนเผ่านิวเจินให้เป็นปึกแผ่น พระองค์ได้สร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับราชวงศ์ชิง หรือ Qing Dynasty และทรงริเริ่มก่อตั้งระบบแปดธง หรือป่าฉี ที่มีชื่อเสียง ระบบนี้ในภายหลังได้กลายเป็นแกนหลักสำคัญของกองทัพ และโครงสร้างการปกครองของราชวงศ์ชิง หลังจากการสวรรคตของพระองค์ในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก หวงไถจี พระโอรสของพระองค์ได้สืบทอดเจตนารมณ์ต่อ และทรงเปิดทางให้คนรุ่นหลัง สามารถสร้างราชวงศ์ชิงให้ยิ่งใหญ่ จนกระทั่งพิชิตจงหยวนได้ในที่สุด ภายหลังพระองค์ได้รับการยกย่องจากผู้สืบเชื้อสาย โดยได้รับการถวายพระนามว่า ชิงไท่จู่ ซึ่งหมายถึงปฐมบรรพบุรุษแห่งราชวงศ์ชิง
อ้ายซินเจาหลัว หวงไท่จี หรือที่รู้จักกันในพระนาม ฉงเต๋อ ประสูติในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง และสวรรคตในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม พระองค์ทรงเป็นพระโอรสของนู่เอ๋อหาชื่อ และทรงสานต่อการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับอาณาจักร หวงไท่จีทรงเป็นผู้ที่ดำเนินการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ โดยทรงเปลี่ยนชื่ออาณาจักรจากต้าจิน มาเป็นต้าชิงอย่างเป็นทางการ การเปลี่ยนชื่อนี้ถือเป็นการประกาศการก่อตั้งราชวงศ์ชิงอย่างสมบูรณ์ พระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ชิง และทรงปกครองอาณาจักรเป็นระยะเวลา สิบเจ็ด ปี ก่อนจะเสด็จสวรรคตในเวลาต่อมา ภายหลัง พระองค์ได้รับการยกย่องจากผู้สืบเชื้อสาย โดยได้รับพระนามว่า ชิงไท่จง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในจักรพรรดิผู้สร้างความรุ่งเรืองให้กับราชวงศ์ชิง
ไอซินเจียวหรัวฟูหลิน หรือที่รู้จักกันในพระนาม จักรพรรดิซุ่นจื้อ ทรงเป็นจักรพรรดิองค์ที่สามแห่งราชวงศ์ชิง พระองค์ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยมีพระชนมายุเพียงหกชันษา อย่างไรก็ตาม พระองค์ทรงครองราชย์ได้ไม่นาน โดยเสด็จสวรรคตเมื่อมีพระชนมายุเพียง ยี่สิบสี่ พรรษาเท่านั้น สาเหตุของการสวรรคตคือโรคฝีดาษ ซึ่งเป็นโรคร้ายแรงในยุคนั้น ภายหลังการสวรรคต จักรพรรดิซุ่นจื้อ ทรงได้รับการยกย่องจากผู้สืบเชื้อสาย โดยได้รับพระนามว่า ชิงซื่อจู่ ซึ่งเป็นการยกย่องถึงฐานะและบทบาทสำคัญของพระองค์ในการเริ่มต้นการปกครองจีน
ไอซินเจียวหลัว ชูเหยียนเย่ หรือที่รู้จักกันในพระนามจักรพรรดิคังซี ประสูติในปีคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ และสวรรคตในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ทรงเป็นพระโอรสของจักรพรรดิซุนจื้อ พระองค์ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระบิดา และทรงเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีน จักรพรรดิคังซีทรงครองราชย์ยาวนานถึง หกสิบเอ็ด ปี นับเป็นจักรพรรดิที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีน พระองค์ทรงเป็นผู้ที่วางรากฐานทางเศรษฐกิจและการทหารที่แข็งแกร่งให้กับราชวงศ์ชิง ทำให้ยุคสมัยของพระองค์เป็นยุคที่รุ่งเรืองและสงบสุขที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์
พระองค์ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีความสามารถในการปกครองอย่างยิ่ง ทรงประสบความสำเร็จในการปราบกบฏ และขยายอาณาเขตของจีนไปอย่างกว้างขวาง หลังสวรรคต ทรงได้รับการถวายพระนามว่า ซิงเซิงจู่ ซึ่งหมายถึงปฐมบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ และเปี่ยมด้วยคุณธรรมแห่งราชวงศ์ชิง
อ้ายซินเจอหลัวอินเจิน หรือที่รู้จักกันในพระนามจักรพรรดิยงเจิ้ง หรือจักรพรรดิหยงเจิง เป็นพระโอรสองค์ที่สี่ของจักรพรรดิคังซี พระองค์ทรงสืบทอดบัลลังก์ต่อจากพระบิดา และทรงเป็นที่รู้จักจากการบริหารราชการที่เข้มงวด ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์ พระองค์ทรงดำเนินการปฏิรูปครั้งใหญ่หลายด้าน โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาการฉ้อราชบังหลวง หรือการทุจริตภายในราชสำนัก ซึ่งทำให้การปกครองของราชวงศ์ชิงมีความมั่นคง และมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างมาก จักรพรรดิหยงเจิ้ง เสด็จสวรรคตในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ภายหลังทรงได้รับการยกย่องจากผู้สืบเชื้อสาย โดยได้รับพระนามว่า ชิงชื่อจง ซึ่งเป็นการเชิดชูพระปรีชาสามารถในการบริหารและปฏิรูปอาณาจักร
ไอซินเจียวหลัว หงหลี่ หรือที่รู้จักกันในพระนามจักรพรรดิเฉียนหลง ทรงเป็นจักรพรรดิที่มีพระชนมายุยืนยาวที่สุดในประวัติศาสตร์จีน โดยทรงมีพระชนมายุถึง แปดสิบแปด พรรษา พระองค์เสด็จสวรรคตในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า และได้รับการถวายพระนามว่า ชิงเกาจง ซึ่งเป็นการเชิดชูพระเกียรติคุณในฐานะจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ต่างจากจักรพรรดิพระองค์ก่อนๆที่ภาพวาดมักเป็นช่วงวัยที่สูงอายุ ภาพปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ได้สร้างสรรค์พระบรมฉายาลักษณ์ของจักรพรรดิเฉียนหลงในวัยหนุ่มขึ้นมาใหม่ ภาพลักษณ์ของจักรพรรดิผู้โด่งดังพระองค์นี้ปรากฏออกมาอย่างกระตือรือร้น หนุ่มแน่น สง่างาม และเปี่ยมด้วยสิ่งที่เรียกว่าบุคลิกแห่งโอรสสวรรค์อย่างแท้จริง
อ้ายซินเจียวหลัว หยงเยียน หรือที่รู้จักกันในพระนาม จักรพรรดิเจียชิ่ง ทรงเป็นพระโอรสของจักรพรรดิเฉียนหลง แต่พระองค์ทรงไม่มีผลงานการปกครองที่โดดเด่น เทียบเท่าพระบิดา หรือจักรพรรดิรุ่นก่อน ในช่วงรัชสมัยของพระองค์ ราชวงศ์ชิง เริ่มเข้าสู่ยุคแห่งความเสื่อมถอยอย่างช้าๆ ปัญหาภายในและการฉ้อราษฎร์บังหลวง เริ่มปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนมากขึ้น จักรพรรดิเจียชิ่งเสด็จสวรรคตในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ และได้รับการถวายพระนามว่า ชิงเหรินจง ซึ่งเป็นการยุติรัชสมัยที่ไม่โดดเด่นในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ชิง ไอซินโจหลัวเมี่ยนหนิง หรือที่รู้จักกันในพระนามจักรพรรดิเต้ากวาง ดาวกวาง Emperor ทรงเป็นจักรพรรดิองค์ที่ แปด แห่งราชวงศ์ชิง และทรงครองราชย์เป็นระยะเวลา สามสิบ ปี พระองค์ทรงมีสถานะพิเศษ คือเป็นพระโอรสองค์โตแต่เพียงผู้เดียวที่ได้ขึ้นสืบทอดบัลลังก์ในราชวงศ์นี้ ช่วงรัชสมัยของพระองค์มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญ ที่เป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์คือ สงครามฝิ่น Opium War ซึ่งถือเป็นการเปิดทางให้ชาติตะวันตกเข้ามาแทรกแซงในจีน และเป็นจุดเริ่มต้นที่ผลักดันให้ราชวงศ์ชิง เข้าสู่ช่วงแห่งความอ่อนแออย่างรุนแรง แม้พระองค์จะเป็นกษัตริย์ที่ประหยัดมัธยัสถ์และทรงทุ่มเทเพื่อประชาชนอยู่เสมอ แต่พระองค์ก็ทรงขึ้นครองราชย์ในช่วงเวลาที่การบริหารราชการแผ่นดินเริ่มเสื่อมทรามอย่างหนัก ชะตาของประเทศชาติเริ่มสั่นคลอน และพระองค์ไม่มีพระปรีชาสามารถเพียงพอที่จะพลิกสถานการณ์ที่สายเกินแก้ได้
ไอซินจัวหลัว อี้จู หรือที่รู้จักกันในพระนามจักรพรรดิเสียนเฟิง ทรงขึ้นครองราชย์ในยุคที่ราชวงศ์ชิงเผชิญหน้ากับเหตุการณ์วิกฤตครั้งใหญ่หลายด้าน รวมถึงการก่อกบฏครั้งสำคัญอย่าง กบฏไท่ผิงเทียนกัว นอกจากนี้ การปฏิรูปหลายอย่างที่พระองค์ทรงริเริ่มและเสนอขึ้น ก็ไม่สามารถดำเนินการได้สำเร็จ เนื่องจากทรงอยู่ภายใต้การควบคุมและอิทธิพลของซูสีไทเฮา จักรพรรดิเสียนเฟิงเสด็จสวรรคตเมื่อพระชนมายุเพียง สามสิบเอ็ด พรรษา และภายหลังได้รับการถวายพระนามว่า ชิงเหวินจง ซึ่งเป็นพระนามที่ใช้ในการยกย่องพระองค์ ไอซินเจียวหลัวใจฉุน หรือที่รู้จักกันในพระนามจักรพรรดิถงจื้อ ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อพระชนมายุเพียงห้าชันษา ในช่วงเวลานั้น ซูสีไทเฮาได้เข้ามาควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินอย่างเบ็ดเสร็จ ส่งผลให้แม้พระองค์จะทรงเจริญพระชันษาขึ้นแล้วก็ตาม ก็ยังไม่สามารถกุมอำนาจในฐานะพระมหากษัตริย์ได้อย่างเต็มที่ จักรพรรดิถงจื้อ เสด็จสวรรคตเมื่อมีพระชนมายุเพียง สิบเก้า พรรษาเท่านั้น และได้รับการถวายพระนามว่า ชิงมู่จง ซึ่งเป็นจักรพรรดิอีกพระองค์ที่ทรงมีชีวิตและรัชสมัยที่ไม่ยืนยาวนัก
ไอซินเจียวหลัว ใจเทียน หรือที่รู้จักกันในพระนามจักรพรรดิกวางซวี่ ทรงขึ้นครองราชย์เมื่อพระชนมายุเพียงสี่ชันษา เนื่องจากทรงขึ้นครองราชย์ในขณะที่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์จึงกลายเป็นเพียงจักรพรรดิหุ่นเชิดเท่านั้น โดยที่ผู้มีอำนาจที่แท้จริงในราชสำนักก็คือ ซูสีไทเฮา ผู้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตลอดมา จักรพรรดิกวางซวี่เสด็จสวรรคตในปีคศ หนึ่งพัน เก้าร้อยแปด ขณะมีพระชนมายุ สามสิบแปด พรรษา และได้รับการถวายพระนามว่า ชิงเต๋อจง ซึ่งเป็นการยุติรัชสมัยของจักรพรรดิผู้ไม่เคยได้กุมอำนาจอย่างแท้จริง
อ้ายซินเจือหลัว ผู่อี หรือที่รู้จักกันในพระนาม จักรพรรดิผู่อี ประสูติในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหก และสวรรคตในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงเป็นจักรพรรดิองค์ที่ สิบสอง และเป็นองค์สุดท้ายของราชวงศ์ชิง และในประวัติศาสตร์ศักดินาของจีน พระองค์ทรงถูกซูสีไทเฮานำเข้าวัง เพื่อสืบทอดบัลลังก์ขณะมีพระชนมายุเพียงสองชันษาเท่านั้น ทำให้ทรงขึ้นครองราชย์ในฐานะจักรพรรดิที่เยาว์วัยที่สุดในช่วงเวลาสุดท้ายของราชวงศ์ ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง จักรพรรดิผู่อีทรงสละราชสมบัติภายหลังการปฏิวัติซินไห่ เหตุการณ์นี้ได้ยุติระบอบศักดินาในประเทศจีนลงอย่างสิ้นเชิง ถือเป็นจุดจบของระบบการปกครองแบบจักรพรรดิที่ยาวนานนับพันปี